สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะเริ่มเรียนเกี่ยวกับฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะคะ เฉพาะจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าอย่างเดียว จะผลิตฮอร์โมนถึง 6 ชนิดด้วยกัน ซึ่ง ฮอร์โมนทั้ง 6 ชนิดนี้ก็จะประกอบไปด้วย ชนิดแรกก็คือ growth hormone นะคะ แล้วก็ฮอร์โมน luteinized หรือ luteinizing hormone ตัวที่ 3 คือฮอร์โมนกระตุ้นฟอลลิเคิลหรือ follicle stimulating hormone 4 คือฮอร์โมนโปรแลคติน ตัวที่ 5 คือฮอร์โมน adrenocorticotrophic นะหรือ ACTH ในหนังสือบางเล่มจะเรียกว่าฮอร์โมน adrenocorticotrophin ก็ได้นะคะ ตัวสุดท้ายคือฮอร์โมนกระตุ้นไทรอยด์ ทั้ง 6 ตัวนี้จะถูกผลิตจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า เราเรียกว่าต่อมพิทูอิทารีนะคะ ตรงนี้ก็คือต่อมเล็กๆตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ซูมมาให้เห็น เราเรียกว่าต่อมพิทูอิทารีหรือต่อมใต้สมองส่วนหน้า นะคะ ต่อมเล็กๆแค่นั้นเองแต่มีอิทธิพลกับชีวิตของเราเป็นอย่างมากนะคะ ผลิตฮอร์โมนได้ 6 ชนิด แต่ฮอร์โมนทั้ง 6 ชนิดนี้ไม่ได้ออกฤทธิ์ที่ต่อมใต้สมองส่วนหน้า มันจะไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะส่วนอื่นๆนะคะ เรามาดูกันเลยค่ะ ตั้งแต่ฮอร์โมนตัวแรกเราเรียกว่า growth hormone GROWTH ซึ่งแปลว่าการเจริญเติบโตนะคะ ดังนั้น growth hormone จะเป็นฮอร์โมนที่สำคัญมากในชีวิตของคนเราตั้งแต่เกิดมาเลยนะคะ ตัวอักษรย่อจะใช้ GH growth hormone จะถูกสร้างโดยต่อมพิทูอิทารีหรือต่อมใต้สมองส่วนหน้า นะคะ เป้าหมายของเขาก็คือไปออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อและกระดูกนะคะ ไปออกฤทธิ์ที่เซลล์ร่างกายทั่วๆไป ที่เรียกว่าเซลล์ร่างกายทั่วไปก็คือบริเวณที่เป็นกล้ามเนื้อเป็นกระดูกนะคะ bone grow ก็คือทำให้กระดูกของเรา ไปมีผลนะคะต่อกระดูกทำให้กระดูกของเรามันยืดยาวขึ้น แล้วก็กล้ามเนื้อก็คือสร้างกล้ามเนื้อทั่วร่างกายนะคะ ดังนั้น มันจะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวข้องกับการเจริญเติบโตของร่างกายเรานั่นเองนะคะ เป้าหมายนะคะก็คือไปออกฤทธิ์ที่กล้ามเนื้อและกระดูก ต่อไปมาดูบทบาทและหน้าที่นะคะ ก็คือควบคุมการเจริญเติบโตของร่างกายให้เป็นไปตามปกติ นะคะ ดังนั้นถ้า เราขาด growth hormone มันก็จะผิดปกติแล้ว จะทำให้เราเป็นโรค หรือถ้าร่างกายสร้าง growth hormone มากเกินไป มันก็จะผิดปกติอีกเช่นกันนะคะ ทีนี้หน้าที่อันต่อไปก็คือควบคุมเมตาบอลิซึมของคาร์โบไฮเดรตและไขมัน นะคะ โดยเฉพาะคาร์โบไฮเดรตเนี่ย นะคะ ต่อไปเพิ่มอัตราการสร้างโปรตีนภายในเซลล์ เพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยการเจริญเติบโตของเราตั้งแต่เด็กตัวเล็กๆแบบนี้นะคะเราคลอดออกมาจากท้องพ่อท้องแม่เนี่ยร่างกายของเราจะค่อยๆขยายขนาดขึ้นเรื่อยๆ นั่นก็คือมีการสร้างโปรตีนนะคะในร่างกายของเรากระดูกก็จะยืดยาวขึ้นนะคะเนื้อหนังมังสาก็จะเริ่มมา เพิ่มอัตราการสร้างโปรตีนภายในเซลล์นะคะก็คือสร้างกล้ามเนื้อ นะคะสร้างกระดูก ดังนั้นถ้าจะแปลเป็นภาษาวิชาการก็คือหน้าที่ของโกรทฮอร์โมนก็คือลำเลียงกรดอะมิโนเข้าสู่เซลล์เพื่อเอาไปสร้างโปรตีนนั่นเอง อีกอันหนึ่งก็คือเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด การเพิ่มระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นในเซลล์ก็จะมีกลูโคสน้อยลง นะคะ ในเซลล์ถ้าในเซลล์มีกลูโคสน้อยแสดงว่าน้ำตาลในเลือดจะมาก แต่ถ้าน้ำตาลในเลือดน้อยก็คือน้ำตาลเข้าไปในเซลล์มากนั่นเอง ทีนี้ ความผิดปกติที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับโกรทฮอร์โมนนะคะ ถ้ามีน้อยเกินไป ก็คือหมายความว่า ถ้าหากว่าร่างกายของเราเนี่ยสร้างโกรทฮอร์โมนออกมาน้อยเกินไป ในเด็กก็จะทำให้เป็นโรค dwarfism นะคะ dwarfism อาการก็คือเด็กเนี่ยก็จะเตี้ยแคระตั้งแต่เด็กเลย แต่ร่างกายสมส่วนสติปัญญาปกติ ก็คือเหมือนกับคนปกติทั่วๆไปทุกประการ เพียงแต่ว่า เขาเตี้ยแคระเป็นเด็กแคระแค่นั้นเอง สติปัญญาสมองเหมือนคนปกติ แล้วร่างกายก็คือสมส่วน ดูอย่างในรูปนี่นะคะ ร่างกายเขาก็สมส่วนก็คือตัวเล็กๆกระทัดรัดเห็นไหมคะ ก็น่ารักน่ารักนะคะ แบบนี้คือในเด็ก ถ้าในเด็กสร้างโกรทฮอร์โมนน้อยเกินไปก็คือไม่โตพูดง่ายๆนะคะ เพราะโกรทฮอร์โมนเนี่ย มันจะหลั่งออกมาเยอะก็ประมาณช่วงเวลา4 ทุ่มเนาะ4 ทุ่ม ซึ่งเป็นเวลาที่เราควรจะนอนนะคะ ร่างกายก็จะเจริญเติบโต อันนี้สาเหตุที่เด็กไม่โตเพราะอะไร เพราะ ตรงบริเวณต่อมใต้สมองเนี่ยนะคะมันมีก้อนเนื้องอกไปกดการสร้างฮอร์โมนที่ต่อมใต้สมอง นะมันก็เลยผลิตโกรทฮอร์โมนออกมาได้น้อยนะคะ ก็เลยทำให้เป็นโรค dwarfism ทีนี้ในเด็กถ้ามีน้อยเกินไปเป็น dwarfism ถ้าในผู้ใหญ่ล่ะคะ ถ้าเกิดในผู้ใหญ่ก็คือคนโตแล้วอะเนาะ ถ้าเราเป็นผู้ใหญ่แล้ว แล้วร่างกายผลิต growth hormone ออกมาน้อยเนี่ย เราก็จะมีอาการผอมแห้ง นะพวกนี้ก็จะ พอผอมแห้งแล้วอารมณ์ก็จะหงุดหงิดงุนง่านนะคะ คือทนความเครียดทางอารมณ์ได้น้อยกว่าปกติ ก็คือหมายความว่า จะเหวี่ยงจะวีนง่ายนะคะ พวกนี้ระดับน้ำตาลในเลือดต่ำ นะคะอาการ จะไม่มีชื่อโรคเป็นภาษาอังกฤษสำหรับผู้ใหญ่นะคะ ถ้าขาดก็คือเป็นโรคผอมแห้งแรงน้อย เมื่อกี้ขาดจบไปแล้ว ต่อไปถ้ามีมากเกินไปในเด็กนะคะ ถ้าร่างกายสร้าง growth hormone มากเกินไป มันก็โตเกินไปอีก ทำให้ร่างกายสูงใหญ่กว่าปกติ เพราะมันโตมากเกินไปนั่นเอง เราเรียกว่าโรคคนยักษ์หรือ gigantism นะคะ อันนี้ต้องจำด้วยนะคะ ถ้าขาดเป็น dwarfism ก็คือเตี้ยแคระ แต่ถ้ามีมากเกินไปในเด็กก็ เป็นโรค gigantism สองโรคแล้วนะคะ ต่อไปมาดูในผู้ใหญ่ นะคะในผู้ใหญ่ ถ้าเกิดในผู้ใหญ่อายุมากแล้ว แต่ร่างกายดันสร้าง growth hormone เยอะ มันก็จะทำให้เป็นไงคะ กระดูกมันถูก คือกระดูกมันก็จะยืดยาวใหญ่ผิดปกติอ่ะ เพราะมันสร้างมากผิดปกตินั่นเอง นะคะ กระดูกแขนขา ขากรรไกรและคางยืดยาวใหญ่กว่าปกติเห็นไหมคะ คางก็จะยืดเนาะ แล้วก็ใหญ่ คือดูปุ๊บเรารู้เลยว่ามันผิดปกติ มือและเท้าโต อันนี้คือมือคนปกตินะคะ แต่อันเนี้ยก็คือมือคนที่มี growth hormone มากเกินไป ในผู้ใหญ่ นะคะ growth hormone มากเกินไปเห็นไหมคะ มือก็จะใหญ่ผิดมนุษย์มนานะคะ อาการแบบนี้มีชื่อเรียกว่าเป็นโรคอะโครเมกาลีนะคะอะโครเมกาลีนะคะ ฟังชื่อดูมันก็ไม่ค่อยจะ ไพเราะสักเท่าไหร่เลยเนาะ ดังนั้น growth hormone ฮอร์โมนตัวนี้ตัวเดียวที่สร้างจากต่อมใต้สมองเนี่ยไปออกฤทธิ์ที่เซลล์กล้ามเนื้อที่กระดูกทั่วร่างกายเนี่ยนะคะ ถ้าผิดปกติถ้ามีมากไปมีน้อยไปจะทำให้เป็นโรคเนี่ยถึง 3 โรคและอีกหนึ่งอาการ นะคะ 1 dwarfism 2 gigantism หรือคนยักษ์ 3 acromegaly และ 4 ผอมแห้งแรงน้อย ดังนั้นไปจำเอาเองนะว่าในเด็กในผู้ใหญ่เป็นยังไงนะคะ ใส่ในตารางให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปฮอร์โมนตัวที่ 2 เราเรียกว่าฮอร์โมน luteinized หรือ luteinizing hormone สร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า แต่ไปออกฤทธิ์ที่อัณฑะกับรังไข่ ก็คือไปออกฤทธิ์ที่อวัยวะสืบพันธุ์นะคะ ของผู้ชายก็คืออัณฑะของเพศหญิงก็คือรังไข่ ไปดู บทบาทและหน้าที่ทำอะไร ในผู้ชายนะคะ luteinizing hormone จะกระตุ้น เขาใช้คำว่ากระตุ้นและควบคุมให้มีการหลั่งฮอร์โมนเพศชายก็คือเทสโทสเตอโรน จำให้ดีนะ luteinizing hormone มีหน้าที่แค่กระตุ้นและควบคุมให้มีการหลั่งเทสโทสเตอโรน แต่ไม่ได้สร้างนะคะ ไม่ได้สร้างฮอร์โมนเพศชายนะ ไม่ได้สร้างฮอร์โมนเพศชาย ไอ้ luteinizing เนี่ยเขาไม่ได้สร้างฮอร์โมนเพศชายเพศหญิง เขาไม่ได้มีหน้าที่ในการสร้าง แต่เขาแค่ไปกระตุ้นให้มันมีการหลั่งฮอร์โมนออกมาแค่นั้นเอง ตัวที่จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนเนี่ยคืออัณฑะ อัณฑะเป็นคนสร้างค่ะ แต่อัณฑะเนี่ยจะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมาให้มันออกฤทธิ์เนี่ยต้องอาศัยคำสั่งจาก luteinizing hormone จากต่อมใต้สมองอีกทีหนึ่ง จะเห็นว่าฮอร์โมนมันทำงานทับซ้อนกันเห็นไหมคะ luteinizing hormone เนี่ยนะคะมากระตุ้นให้อัณฑะเนี่ยนะคะหลั่งเทสโทสเตอโรนออกมาสักที เพราะอัณฑะน่ะเป็นคนผลิตนะคะเทสโทสเตอโรนเนี่ยนะคะอัณฑะเป็นคนสร้างนะฮอร์โมน luteinizing ไม่ได้สร้างฮอร์โมนเพศชายนะคะ หน้าที่อีกอันนึงก็คือควบคุมการเจริญของสเปิร์มในระยะท้ายๆ เพราะว่าในอัณฑะเวลาที่มีการสร้างสเปิร์มเนี่ยนะคะจาก 1 ได้ 4 เนี่ยนะคะอันนี้ก็คือด้านในก็จะค่อยๆเจริญเติบโตนะคะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิสไมโทซิสมาเรื่อยๆจนสุดท้ายได้ตัวสเปิร์มที่มีหางยาวๆนะคะอันนี้คือการเจริญของสเปิร์มในระยะสุดท้ายแล้วนะคะต้องจำให้ดีนะคะ ต่อไปถ้าในผู้หญิงล่ะ luteinizing hormone สร้างจากต่อมใต้สมอง แต่ไปออกฤทธิ์ที่รังไข่ค่ะทุกคนนะคะ luteinizing จะไปกระตุ้น เขาใช้คำว่ากระตุ้น เห็นไหมคะ ไม่ได้สร้างนะคะ luteinizing จะไปกระตุ้นให้ follicle ในรังไข่เนี่ยนะคะ กระตุ้นให้มีการตกไข่สักที บริเวณนี้ก็คือรังไข่นะคะ บริเวณนี้คือรัง follicle คือตรงนี้ แดงๆกลมๆเนี่ยนะคะ เป็นฐานอ่ะ เหมือนเป็นฐานรองให้ไข่อ่ะ ไข่ของผู้หญิงก็คือสีเหลืองๆเนี่ยเห็นไหมคะนะใน1เดือนเราจะผลิตไข่แค่1ฟองนะพอผลิตออกมาแล้ว ไข่ก็จะตกออกมาจากรังไข่นะคะ โดยการตกไข่เนี่ยก็จะต้องอาศัยฮอร์โมน luteinizing นะคะมาบังคับหรือมาสั่งว่าให้ไข่นะมาหลุดออกจาก follicle หรือฐานรองมันสักทีนะคะแล้วอีกอันหนึ่งคือไปกระตุ้นอีกแล้วค่ะ luteinizing hormone จะไปกระตุ้นให้มีการหลั่งฮอร์โมนเพศหญิง 2 ตัวนี้ ฮอร์โมนเพศชายมีตัวเดียวคือเทสโทสเตอโรน แต่ฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยก็จะมีเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนนะคะ สร้างจากรังไข่ แต่จะหลั่งออกมาได้ต้องรอคำสั่งจาก luteinizing hormone นะคะ ก็จะคล้ายกับฮอร์โมนเพศชาย นะคะ ต่อไปฮอร์โมนตัวที่ 3 ฮอร์โมนกระตุ้นฟอลลิเคิล ถ้าเราเจอคำว่าฮอร์โมนกระตุ้น เราก็จะเจอศัพท์ตัวนี้ค่ะ stimulating แปลว่าการกระตุ้นนะคะฮอร์โมนกระตุ้นกระตุ้นอะไรล่ะ กระตุ้นฟอลลิเคิลดังนั้นชื่อของมันก็คือ follicle stimulating แล้วก็ตบท้ายด้วยคำว่าฮอร์โมน ตัวย่อก็ FSH นะคะอ่ะอันนี้เขาครูเขียนผิดไหมเนี่ย มันต้อง FSH นะคะต่อไปนะคะไปออกฤทธิ์ที่ไหนเหมือนเดิมค่ะ ไปออกฤทธิ์ที่อัณฑะของผู้ชายกับรังไข่ของผู้หญิงอีกแล้ว ทีนี้มาดูว่าเขามีหน้าที่อะไร ไอ้กระตุ้นฟอลลิเคิลเนี่ยไม่ได้สร้างฮอร์โมนเพศชายเพศหญิงแต่ทำอะไรนะคะอ่ะเอาอีกแล้ว หน้าที่ของ FSH นะคะก็จะไปกระตุ้นให้มีการสร้างอสุจิ ในหลอดสร้างอสุจิเห็นไหมคะ ไปกระตุ้นให้สร้างอสุจิ ไปกระตุ้นเฉยๆนะ ฮอร์โมนตัวนี้ไม่ได้สร้างอสุจินะคะ ต้องแยกให้ออกหน้าที่คือไปกระตุ้น ก็คือไปบอกอัณฑะว่าให้ผลิตสเปิร์มสักทีนะคะ หน้าที่ในการผลิตก็คืออัณฑะ ถ้าเราเอามีดผ่าออกอัณฑะในที่เห็นนะ ตรงนี้สีเหลืองๆเหมือนเส้นมาม่าน่ะหยิกๆฝอยๆสีเหลืองยึกยือยึกยือเนี่ยขดทับกันซ้อนไปซ้อนมาเนี่ยเราเรียกว่าหลอดสร้างอสุจิ หรือ seminiferous tubule tubule ก็มาจากคำว่า tube นะคะ แปลว่าหลอดเล็กๆการสร้างอสุจิสร้างในอัณฑะสร้างตรงเนี้ยในหลอดสร้างเนี่ยมันจะเป็นเส้นยึกยือเหมือนกับมาม่านะคะขดย้อยเฟ้ยเต็มไปหมดเลย สร้างเสร็จแล้วก็จะเอาไปเก็บนะคะ หลอดเก็บก็คือบริเวณที่เป็นสีน้ำตาลเหมือนกับเส้นมาม่าอีกแล้วค่ะทุกคนนะคะ พับซ้อนไปซ้อนมาขดกันอยู่ในอัณฑะนี่แหละค่ะ สร้างที่บริเวณนี้เอามาเก็บที่นี่นะคะ พอถึงเวลาจะใช้งานก็เป็นไง ก็จะวิ่งออกผ่านท่อตัวนำอสุจิออกไปพุ่งพูดออกมานะคะดังนั้นฮอร์โมนกระตุ้นฟอลลิเคิลเนี่ยในผู้ชายเขาก็จะไปบังคับให้หรือไปสั่งให้อัณฑะเนี่ยสร้างอสุจิสักทีนะคะง่ายๆ แต่คนสร้างคืออัณฑะนะ ต่อไปในผู้หญิงก็ไปกระตุ้นค่ะ ไปกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนเพศหญิงอีกแล้ว ซึ่งก็จะคล้ายๆกับ luteinizing hormone นะคะ นอกจากนี้ก็ควบคุมลักษณะเพศหญิง เช่น มีอะไรบ้าง มีอก เอวคอดนะคะ สะโพกผาย ลักษณะเพศหญิงนะคะ เสียงแหลมไม่ใช่เสียงห้าวนะคะ อย่างเงี้ยเป็นต้น มีอก มีเอว มีสะโพก คางก็จะมนมน ตาก็จะสวย อย่างเงี้ยนะคะ ลักษณะของเพศหญิงนะคะ อันนี้มีผลมาจากฮอร์โมนกระตุ้นฟอลลิเคิล ต่อไปตัวที่ 4 แล้วค่ะฮอร์โมนโปรแลคติน ถ้าเจอคำว่าแลคเนี่ยมันมักจะเกี่ยวกับน้ำนมเสมอ สังเกตไหมคะ เช่น น้ำนมแลคตาซอยซีรีแลคนะคะแลคตาเยนอะไรแบบนี้อะไรที่มีคำว่าแลคหรือ เอนไซม์ที่ย่อยน้ำนมอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะมีคำว่าแลคอยู่แลคเตสอย่างเงี้ยนะ โปรแลคตินค่ะอวัยวะเป้าหมายคือต่อมน้ำนม เพราะเป็นฮอร์โมนที่เกี่ยวกับน้ำนมต่อมน้ำนมอยู่ที่ไหนทุกคนนี่ค่ะตรงนี้หัวนมนะคะอันนี้คือหน้าอกของผู้หญิงเนาะ ตรงนี้ก็เส้นเลือดเส้นอะไรก็ว่าไปบริเวณต่อมน้ำนมก็คือเนี่ยสีชมพูเนี่ยนะคะมันก็จะแทรกกระจายไปอยู่ในหน้าอกของผู้หญิงเหลืองๆก็คือเป็นพวกไขมันนะคะ ต่อมน้ำนมก็จะแทรกแบบนี้ ฮอร์โมนโปรแลคตินสร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าแต่ไปออกฤทธิ์ที่ต่อมน้ำนม นะคะอวัยวะเป้าหมายก็คือไปสั่งให้ต่อมน้ำนมทำอะไรมาดู แน่นอนว่าก็สั่งให้หลั่งน้ำนมนั่นแหละจะมีอะไร หน้าที่นะคะก็จะกระตุ้นการเจริญของต่อมน้ำนมและการสร้างน้ำนมเห็นไหมคะกระตุ้นอีกแล้วกระตุ้นให้ต่อมน้ำนมเนี่ยสร้างน้ำนมออกมาสักทีเมื่อคุณ ใกล้จะคลอดลูกนะคะจะต้องมีการเตรียมแต่ถ้าผู้หญิงปกติไม่ต้องสร้างนะคะ ประเด็นที่สำคัญคือตัวนี้ ฮอร์โมนโปรแลคตินเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นฮอร์โมนแห่งสัญชาตญาณของการเป็นแม่หรือ maternal instinct instinct แปลว่าสัญชาตญาณนะคะ อันนี้มักจะออกสอบโปรแลคตินนะทำให้เกิดสัญชาตญาณของการเป็นแม่เพราะว่า ระหว่างที่แม่ให้นมลูกเนี่ยนะคะมันจะหลั่งออกฮอร์โมนโปรแลคตินออกมาเยอะมากเลยระหว่างที่แม่ให้นมลูกเนี่ยมันจะเกิดความผูกพันทางสายเลือด อย่างแม่ก็จะลูบหลังลูกนะคะมันจะเกิดความรักความผูกพันกันอย่างเงี้ยเด็กก็จะได้รับการถ่ายทอดความรักความอบอุ่นจากแม่ในช่วงนี้ด้วยนะคะเขาถึงเรียกว่าทำให้เกิดสัญชาตญาณของการเป็นแม่นะคะฮอร์โมนตัวนี้ ต่อไปตัวที่ 5 เราเรียกว่าฮอร์โมนอะดีโนคอร์ติโคโทฟิกหรือฮอร์โมนอะดีโนคอร์ติโคโทฟินก็ได้ ตัวย่อก็คือ ACTH นะคะ สร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าอีกแล้ว สร้างจากต่อมพิทูอิทารีจะเห็นว่าครูจะย้ำตลอดเลยทุกตัวที่ผ่านมานะว่ามันสร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านะ แต่มันไม่ได้ออกฤทธิ์ที่นี่ มันไปออกฤทธิ์ที่ส่วนอื่น อันนี้ฮอร์โมนอะดีโนคอร์ติโคโทฟิกเนี่ยเขาจะไปออกฤทธิ์ที่ต่อมหมวกไตชั้นนอกค่ะ มาดูอยู่ที่ไหน ไตของคนเรามีสองข้างเห็นไหมคะ บริเวณหัวขาวๆตรงนี้เราเรียกว่าหมวกไต ต่อมหมวกไตหรือ adrenal gland ซึ่งถ้าเราเอามีดผ่าไอ้ส่วนหัวของมันหรือต่อมหมวกไตน่ะเราก็จะเห็นต่อมหมวกไตของเราว่ามันมีทั้งชั้นในและชั้นนอกนะคะ เรามาดูรูปกันค่ะ นี่ นะคะหมวกไตคืออันนี้ ถ้าทั้งก้อนเนี่ยคือไตซ้ายขวาเห็นไหมคะความสูงจะต่างระดับกันนะคะข้างซ้ายจะสูงกว่าข้างขวานิดนึง ถ้าเราเอามีดผ่าตรงนี้คือต่อมหมวกไต เอามีดผ่ามาดูเราจะเห็นว่าจะเจอคำว่า cortex กับ medulla cortex ก็คือชั้น นอกนะคะเราเรียกว่าต่อมหมวกไตชั้นนอกอันนี้ต่อมหมวกไตชั้นในซึ่งถ้าเดี๋ยวเราเรียนเนี่ย เราจะเรียนเกี่ยวกับ2ต่อมไอต่อมหมวกไตชั้นนอกชั้นในเนี่ยค่ะว่ามันผลิตฮอร์โมนที่สำคัญอะไรบ้างนะคะต่อมหมวกไตเขาก็มีหน้าที่ในการผลิตฮอร์โมนของเขานะแต่ไอฮอร์โมนตัวเนี้ย นะคะฮอร์โมน adrenocorticotrophic เนี่ยเขาไปกระตุ้นอีกแล้วกระตุ้นต่อมหมวกไตให้เจริญเติบโตเปลือกนอกของต่อมหมวกไตก็คือชั้นนอกเนี่ยนะคะ cortex เนี่ยและกระตุ้นให้ต่อมหมวกไตสร้างและหลั่งฮอร์โมนออกมาเห็นไหมคะ ไอ้ต่อมพิทูอิทาลีเนี่ยมันชอบไปบังคับส่วนอื่นไปบังคับอวัยวะอื่นเขาให้เขาทำงานอ่ะพูดง่ายๆซึ่งต่อมหมวกไตอ่ะเขามีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนของเขาอยู่แล้วก็คืออะดรีนาลีนฮอร์โมนแบกตู้เย็นอ่ะนะคะ แต่ต้องรอคำสั่ง รอให้ adrenocorticotrophic ซึ่งสร้างจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ยมาบอกนะคะว่าสร้างได้แล้วสร้างฮอร์โมนได้แล้วนะคะ เราเห็นแล้วนะคะอันนี้คือต่อมหมวกไตชั้นนอกอันนี้คือต่อมหมวกไตชั้นใน นะเดี๋ยวเราจะได้เรียนทีหลังว่าเขาผลิตฮอร์โมนอะไรนะคะ ความสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือไอ้ฮอร์โมนกระตุ้น ฮอร์โมน adrenocorticotrophin นะคะมันจะมีผล ในสัตว์เลือดเย็นในสัตว์เลือดเย็นก็จะมีฮอร์โมนตัวนี้มันจะไปทำให้ลำตัวของสัตว์เลือดเย็นมีสีเข้มขึ้นเห็นไหมคะสีของคางคกสีของจระเข้อึ่งอ่างอะไรแบบนี้นะคะสีผิวเขาจะเข้มนั่นเป็นผลมาจากฮอร์โมนตัวนี้ แล้วอีกอันนึงฮอร์โมนตัวนี้จะหลั่งออกมาเยอะมากก็อีกตอนที่เราเครียดนะคะ ตอนที่เครียดเนี่ยร่างกายเราจะหลั่งฮอร์โมนตัวนี้ออกมาเยอะนะคะแล้วก็เวลาออกกำลังกายหนักๆฝืนโหมนะคะหักโหมมันก็จะทำให้ร่างกายผลิตฮอร์โมนตัวนี้ออกมานะคะ ต่อไป ตัวสุดท้ายค่ะฮอร์โมนกระตุ้นไทรอยด์เห็นไหมคะพอเราเจอคำว่ากระตุ้นเราก็จะเจอ stimulating อีกแล้ว ชื่อของมันคือ thyroid stimulating hormone เพราะมันกระตุ้นต่อมไทรอยด์นะคะ TSH ต่อมไทรอยด์อยู่ตรงไหนตรงนี้นะคะต่อมไทรอยด์ ไทรอยด์มีแค่2ต่อมค่ะทุกคน อวัยวะเป้าหมายก็คือต่อมไทรอยด์นะเห็นไหมต่อมพิทูอิทารีมันจุ้นกับเขาไปได้ทุกเรื่องอะนะคะมันสร้างฮอร์โมนกระตุ้นไทรอยด์นะ แล้วมันก็จะบังคับให้ฮอร์โมนตัวเนี้ย ไปกระตุ้นต่อมไทรอยด์ให้ทำหน้าที่อะไรสักอย่างหนึ่ง นะคะ มาดูบทบาทและหน้าที่ นะคะสไลด์สุดท้าย ฮอร์โมนกระตุ้นไทรอยด์ไม่ได้มีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมน เขามีหน้าที่แค่ไปบอกนะคะไปกระตุ้น นะคะฮอร์โมนกระตุ้นไทรอยด์จะไปกระตุ้นหรือวิ่งไปบอกให้ต่อมไทรอยด์นะคะสร้างและหลั่งฮอร์โมนได้แล้ว นะคะไปบอกให้ต่อมไทรอยด์นะผลิตฮอร์โมนออกมาได้แล้วนะนะคะให้แล้วก็ให้หลั่งออกมาให้เป็นปกติด้วยนะคะนี่คือหน้าที่ของเขาหน้าที่เขาก็คือกระตุ้นตรงตามตัวนะคะ ไม่ได้ไปสร้างฮอร์โมนไทรอกซินไทรอกเซินอะไรนะแต่ไปกระตุ้น ไปบอกให้ฮอร์โมนเนี่ยบอก ไปบอกให้ เป็นฮอร์โมนที่ไปบอกให้ต่อมไทรอยด์เนี่ยผลิตฮอร์โมนออกมานะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาต่อฮอร์โมนจากต่อมใต้สมองส่วนกลางและส่วนท้ายกันนะคะ สวัสดีค่ะ